วันนี้ร้อนมาก วันนี้ร้อนจริงๆ วันนี้ร้อนมากแม่ ภาษาเกาหลีพูดยังไงง่ายที่สุด เทคนิคที่ครูเต้จะสอนพวกเราในวันนี้คือ พวกเราฟังออกเสียงตามแล้วเอาไปใช้สื่อสารจริงได้เลยทันที โดยไม่ต้องเครียดท่องไวยากรณ์ โอเคไหมอ่ะ นี่คือประโยคสมบูรณ์ที่ครูเท่เอามาสอนพวกเรา ซึ่งแปลว่าวันนี้ร้อนมากๆ วันนี้ร้อนจริงๆอ่ะพวกเราก็ฟังออกเสียงตาม แล้วก็เอาไปใช้สื่อสารจริงได้เลยทันทีอ่ะเริ่มเลยนะคำแรก ตัวสีม่วงนี้ออกเสียงว่า 오늘 오늘 คำว่า 늘 ให้เราม้วนปลายลิ้นขึ้นบนเพดานนิดหนึ่งแล้วเราจะออกเสียงชัด ให้ออกเสียงว่า 오늘 오늘 โอเคนะ ซึ่งก็คือ today today แปลว่าวันนี้ ไปต่อตัวต่อมาตัวที่ 2 ตัวสีเขียวนี้ออกเสียงว่า 너무 너무 เคล็ดลับที่ครูได้สอนในคอร์สออนไลน์ Korean Basic ที่ทำให้ลูกศิษย์ในคอร์สเพื่อนๆเราในคอร์สเนี่ยพูดออกเสียงชัด ให้เราทำปากอุ่มๆ 너무 너무 มันก็จะเหมือนกว่า โอเคไหม ออกเสียงว่า 너무 너무 ซึ่งก็คือ really really แปลว่ามากๆ แปลว่าจริงๆ ต่อมาคำสุดท้ายสีฟ้าตรงนี้ ออกเสียงว่า 더워요 더워요 ก็คือ hot hot แปลว่าร้อน รวมทั้งหมด ทุกตัวในประโยคนี้ ออกเสียงว่า 오늘 너무 더워요 오늘 너무 더워요 ก็คือ today it's really hot today it's really hot แปลว่าวันนี้ร้อนมากๆ วันนี้ร้อนจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคที่ครูได้ให้พวกเราในคลิปนี้อ่ะในภาษาอังกฤษคำว่า today ที่แปลว่าวันนี้เนี่ย เราสามารถย้ายมาไว้ท้ายสุดของประโยคก็ได้ ก็จะกลายเป็น it's really hot today it's really hot today ความหมายเดียวกัน แปลว่าวันนี้ร้อนมากๆ วันนี้ร้อนจริงๆ ก็เอาไปใช้คุยได้ทันที โดยไม่ต้องเครียดท่องไวยากรณ์นี่แหละคือทางลัด ให้เราเรียนแบบนี้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนฟรีแบบนี้อีกได้เกาหลีอังกฤษควบ 2 ภาษาแบบนี้อีกก็ติดตามครูเท่ไว้ได้เลยทุกช่องทาง แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย